บการณ์ต่างๆ แล้วก็กลายเป็นว่าชาบูเป็นน้องแมวที่ชอบเที่ยวซะงั้น เวลาอยู่บ้านเนี่ยน้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดนะ เรียกได้ว่าเป็นคุณหนูเลยแหละครับ ดังนั้นถ้าจะออกจากบ้านบ่อยๆ ต้องเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเย็นนิดนึง ไม่งั้นก็ต้องมีพัดลมส่วนตัวให้เขาสักหน่อย ถ้าไม่งั้นเนี่ยชาบูจะไม่ joy เลยครับ ดูหน้าชาบูตอนนี้สิครับ ไม่ joy แล้ว อ๋อ ลืมบอกไปครับ ที่ตอนแรกเราบอกว่าชาบูเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างเรียบร้อยใช่ไหม จริงๆน้องมีนิสัยอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกินเก่งมาก นอกจากการกินก็คือการนอนนี่แหละ และด้วยความน่ารักของเจ้าชาบู และแรง support จาก FC พี่ๆทุกคนทำให้ชาบูเนี่ยได้งานโฆษณาอยู่หลายงานเลย อันนี้เป็นโฆษณาของแพนโดนะ แอบกระซิบว่ารอดูกันได้ป๊าป๊ากับชาบูได้ถ่ายคู่กันด้วย และยังมีโฆษณาอาหารเปียกมีโอดีไลท์ต้องบอกเลยว่านี่เป็นพัฒนาการของเจ้าชาบูที่ป๊าป๊าเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าน้องจะมีคนรักและ support ได้มากขนาดนี้ และในทุกๆวันก็จะมีเจ้าเต้าหู้นี่แหละครับ ที่คอยเป็นคู่ซี้เอ๊ะ หรือว่าคู่กัด อาจจะมีหยุมหัวกันบ้าง แต่ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ